เกิดเป็นคน อย่าสิหูเบา โดยเฉพาะ ผู้เฒ่านี่ ต้องหนักแน่นต้องเป็นที่เคารพรักของลูกของหลาน ต้องเป็นที่น่านับถือของลูกของหลาน เป็นที่ น่ากราบไหว้ของลูกของหลานครับ คันไปหูเบาเชื่อฟังใดฟังหนึ่ง ก็สิมีแต่พังกับพัง อันคนหวังดีก็มีคนบ่หวังดีมันก็หลาย นิทานครับพี่น้อง ที่ผมสิเล่าต่อไปนี่เป็นเพียงนิทาน ที่ ปะล่ำปะล่าหลายๆไอ้คนมาเล่าสู่ฟังครับผมก็เลยสิมาเล่าสู่พวกเจ้าฟัง ผู้เฒ่าเต่าครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเต่าเฮี้ยนจัดครับพี่น้อง โอ้กะเฮี้ยนกะหือเลือเลือนะ บ่ฮู้ว่าผู้ใดยุยงส่งเสริมกับบ่ฮู้ครับนะ ประกาศรั่นเลยครับจะเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์พุ่นแล้วประกาศรั่นเลยว่า กูสิขอฟ้องเอาสมบัติคืนจากลูกจากหลาน พี่น้อง เบิ่งแล้วเบิ่งอยู่ได้เนี่ยที่ข่อยเบิ่งอยู่นี่นะครับพี่น้องเนาะ นิทานเนี่ย ข่อยว่าต้องมีคนยุแยงแต่แข้งรั่ว ยุยงส่งเสริมให้มีการไปฟ้องเอาทรัพย์สมบัติคืนจากลูกจากหลานแน่นอน <laughs> นะตอนลำบากแล่นตะล่อนตะล่อนไปหาเขา อันกูว่ามีบางไปแล้วเสือเขาไล่กูมาเขาบ่ดูแลกู บัดตอนนี้พอเขายุแยงแต่แข้งรั่วว่า หลานเจ้ามันบ่ดียาย หลานเจ้ามันบ่ดีหลานเจ้าน่ะมันไปเข้าข้างเขาไปเข้าข้างคนนอก ไปอยู่กับคนนอก ไปเฮ็ดงานกับคนนอกไปดีกับคนนอก บ่ดีหลานเจ้าบ่ดี แบบนั้นแบบนี้ ต้องฟ้องสมบัติเอาคืนเด้ สุดท้าย ผู้เฒ่าเต่าพี่น้องเกิดอาการเฮี้ยน เกิดอาการเฮี้ยนก็เลยบอกว่ากูสิฟ้องคืน กูสิฟ้องเอาคืนให้เบิดกูจะเอามาให้อีก <coughs> กูจะเอาโอ้ยเฮ็ดเสียงอันนี้ไรก็เลยกูจะเอามาให้อันหลานสาวสุดที่รักของกูทั้งสองว่าซั่นเด้อ อีแรกนะอีแรกก็เป็นอีสวกนะ อีสวกนะอีแรกนะส่วนอีสองนี่ก็อีงาง กูจะให้มันกูจะเอามาแบ่งให้พวกนี้กูจะว่าให้มันแล้วพวกนั้นน่ะเลี้ยว <laughs> แล้วอีสวกกับพี่น้อง อีนี่มันสิเป็นไอ้ แขวดอกมันสิเป็นแขวซวกๆดอกอีเดียเขาก็เลยมันเอิ้นมันอีซวกนะในนิทาน ส่วนอีนึงก็ ไปทางไหนกะงะกะงางกะงะกะงางนะพี่น้องเนี่ยเขาก็เลยเอิ้นมันอีงางนะบ่มีแบบว่าไอ้ ความดีดอกพี่น้อง มีแต่แบบความอิจฉาริษยา อยากได้อยากมั่งอยากมีแต่ของคนอื่นนะ ล่าสุดเนี่ยนะสงสัยสิไปยุแยงตะแคงรั่วผู้เฒ่าเต่าครับพี่น้อง ให้ฟ้องเอาสมบัติคืนจากลูกจากหลาน นะเพื่อว่าอยากแก้แค้นเขา พวกผู้นี้ครับพี่น้อง ไฟ อิจฉาไฟริษยามันสุมซ่วงบ่ได้อยู่สุขบ่ได้อยู่สุขสำบายดอกก็สิบอกให้อีหลี เบิ่งสภาพแล้วดู นะอยากได้แต่ของคนอื่น <laughs> แต่ว่า คอยสิบอกให้เด้อนะ ผู้เฒ่าเต่า เจ้าอะนะ ถือเขาตัวแล้วเจ้าแล้วเจ้าอีกตั้งหลายเทีย ถือตัวแล้วตัวอีกจังสั้นจังซี่ระวังเด้ออยู่ซื่อๆได้ไปเที่ยวฮ่องกงตอนเฒ่าดิเจ้าอะนะ ถือตัวถือต้มโน่นนั่นนี่แบ่งให้เขาแล้วก็แบ่งแล้วก็จบไปแม่นบ่ล่ะบ่แม่นว่าแบ่งให้ผู้นั้นผู้นี้แบ่งไปแล้วก็สิไปขอคืนจังสั้นจังซี่เขาบ่ได้กตัญญูเจ้าเด้เขาบ่ได้อกตัญญูบ่แม่นว่าบ่ได้กตัญญูบ่ได้อกตัญญูต่อเจ้าเด้ยาย เขากตัญญูต่อเจ้ามีแต่เจ้าละไปเสียผู้อื่นน่ะเวลาไปอยู่นำเขาเขาพากินข้าวกินน้ำกินนั่นกินนี่แซ่บ กินนั่นไอ้กินไอ้อิหยังก็ล่ะมีปนกินปนมีปลากินปลากระแซบสุดตลอดเขาก็หาอยู่หายาเวลาเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยพาไปโรงพยาบาลอยู่ตลอด พอได้มากินสเต็กแล้วลืมติ ฮะ บางคนเอาเจ้ามาเฉพาะมีผลประโยชน์เด้พอได้มากินสเต็กนะได้มากินในปลาแซลมอนแล้ว ลืมบ่ ลืมปนบ่ลืมผักบุ้งบ่ฮะลืมปิ้งปลาลืมตำบักหุ่งติ ลืมแจ่วปลาแดกบองสติ คือไปเสียแต่เขาแท้โอ้ยเนาะ เป็นไงล่ะเขาทิมไปบ้านน่ะ ฮะพอเดี๋ยวแล้วเขาไปทิมไปบ้าน พอเขาอยากสิได้นั่นได้นี่เขาก็โทรมากล่อมเอา นี่แหละเขาเอิ้นว่ามีเป็นผู้เฒ่าน่ะบ่มีความเป็นกลางมันก็สิเป็นจังซี่แหละพี่น้องบ่มีความหนักแน่น แม่นบ่ก็สิกลายเป็นผู้เฒ่าเอ้ยเนื้อหนังเหี่ยวยานสมบัติมโหฬารลูกหลานมาเอาใจบางคนเขาก็มาเอาใจเนาะ ผู้เฒ่าเอ้ยเนื้อหนังเหี่ยวย่น สมบัติมากล้น มีแต่คนมาเอาใจนั่นแหละพี่น้อง ข้อยสิบอกให้ อีหลี เจ้านี่บ่ได้นี่เลยเนาะ เฮ็ดไปมาแล้วแถแถดบ่ลองต้องแต่งไปเจ้าเนาะ ข้อยก็นึกว่าสิเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเคารพซั่นดอกในนิทานน่ะพี่น้อง ที่ไหนได้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่หยัง อาจสิแบบเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าแบบบ่น่าเคารพ แต่ว่าน่าอย่างอื่นแทนจั่งซี้น่ะพี่น้อง โอ้ น่ะ ลูกหลานบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยัง เวลาไปหาลูกหาหลาน ลูกหลานก็หาต้อน ไปอยู่นำลูกนำหลาน ลูกหลานก็หาให้อยู่ให้กิน ไปอาศัยเขาอยู่เขาก็บ่เคยว่า เอ้ย บัดพอได้ไปไอ้นี่แล้ว เห็นเขาเอาอกเอาใจจั่งซั้นจั่งซี้ แต่ไปเชื่อคำเว้าเขาเบิด ว่าเขาเด้มาทรยศหักหลังไปเฮ็ดดีกับคนนอก มาเว้าให้คนจองเจ้าของ มีแต่อันนั้น อีสองคนนั่นแหละ อีหงากับอีเหยินนั่นแหละ กับอีสวกกันน่ะ ในนิทานน่ะนะ ที่มันมีแต่ความอิจฉาริษยาคนอื่นน่ะ เอ้ย ทรัพย์สมบัติก็รักษาไว้บ่ได้อะน่ะ มันมีอีหยังแน่ มันเหลืออีหยังแน่ ซุมพวกพวกนั้นน่ะ มันบ่ได้เหลืออีหยังแน่น่ะ ต่อไปแฮ่งสิบ่เหลืออีหยัง เพราะว่าอีหยัง มันอิจฉาริษยาคนอื่นเขา เอ้ย นะ กูสิฟ้องมัน กูสิเฮ็ดเป็น กูสิฟ้องนิติกรรมอำพรางมัน ว่าซั่นเด้ เอ้ย นะ เอายุกันเข้าไป ส่งเสริมกันเข้าไปโลด แนวใดมันดีน่ะ เฮ็ดไปโลดนะ มื้อใดอะ ระวังเด้อ เขาสิบ่มาเอาน้ำไปบักพร้าวหดหน้าน่ะ ได้ยินบ่ล่ะ เขาสิบ่ไอ้นี่ไป เขาก็สิบ่ไปเผาผีแล้ว แม่นบ่ ไปเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดนกับลูกกับหลาน โอ้ย ลูกหลานบ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็ไปหาเฮ็ดให้ลูกให้หลาน โอ้ ลูกหลานก็อยู่ซื่อๆของลูกของหลาน ไปเชื่อคำพวกอื่น ย้อนว่าซุมนั้นมันอยากเอาชนะ เจ้าก็ไปเชื่อคำเขาติ นะ ในนิทานครับพี่น้อง บ่คิดบ่อ่านอีหยังเลย ข้อยก็เกิดมาก็หอก็พอ จริงๆอะ ผู้เฒ่ามันสิเป็นจั่งซี้แทบทุกคนแหละ คันไม่มีคนมาเอาใจแน่พี่น้อง เนาะ